Okay, let's go.
หนึ่งสองสาม วันนี้เป็นไงบ้างทั้งสองคนมา
เปิดตัวต้นคริสต์มาส
เปิดตัวที่สยามเซ็นเตอร์
ครับ ก็บอกเลยว่าดีใจมากๆครับ เป็นเดือนที่เฝ้ารอคริสต์มาสครับที่จะได้มาเปิด
ครับผม
ไฟที่ต้นคริสต์มาสแบบทุกที่เลยฮะที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่รู้สึกว่าเราคุ้นชินฮะขอบคุณสยามเซ็นเตอร์ที่แบบชวนเก่งแล้วก็ชวนพี่เติ้ลมาด้วย
ครับผม ครับผม
ที่นี่ถือว่าเป็นที่แรกไหมที่เราทั้งคู่เปิดหรือว่าก่อนหน้านี้มี
สำหรับผมเป็นที่แรกนะ
ครับ
คุณ
ของเก่งก่อนหน้านี้มีที่โคราชครับ
อ๋อไปเป็นโคราชมา
ใช่
ที่นี่ก็คือถือว่ายิ่งใหญ่
ที่นี่ก็ยิ่งใหญ่ฮะเป็นที่ที่รวบรวมของความเป็นไทย
ใช่
modern ไว้ที่นี่ฮะแล้วซึ่งที่นี่วันนี้เขา
อืม
จัดมาบอกเลยว่าน่ารักมากๆครับได้ดีไซเนอร์ก็คือเป็นพี่อะไรพี่
จริง ที่ เลดหมุก
เลดมูใช่ครับ
ครับผม เป็นศิลปินชาวอุบล
ครับ
ซึ่งมัน relate กับแบบซีรีส์ของเราด้วย
ใช่ใช่ใช่
เห็นว่าเราสองคนได้มีโอกาสได้ เปิดไฟได้ประดับต้น
ฮะ
ประดา
ด้วย
ครับ
ใครได้เป็นอะไรกันบ้างคะ
ของผมอ่ะของผมเป็นน้องหมูเด้งฮะเป็นน้องหมูเด้งเป็นน้องหมูเด้งครับผม
ของผมเป็นว่าวฮะใช่นี่
อ่า
ใช่คริสต์มาสก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวใช่ไหมลมก็จะเยอะอะไรแบบนี้ก็เข้าสู่ฤดูที่แบบน้องๆเด็กๆแบบมา
เออ
เล่นกีฬา ของไทยฮะเล่นการละเล่นของไทย
เห็นว่าต้นคริสต์มาสก็มีแบบผ้าสามสีด้วยนะคะไทยแลนด์
ใช่
สะดุดตามากคือตอนที่ผมเห็นรูปในแอปดำเนี่ยคืออยากจะมาเห็นกับตาว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
จริง เออ ว่ามันเป็นยังไงเออ
ใช่ฮะ
อยากให้แบบช่วยกันเชิญชวนมาหน่อยว่าที่นี่มันยิ่งใหญ่แค่ไหน
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาที่งาน The Magical Celebration 2026 at Siam Center นะครับก็มีต้นคริสต์มาสที่มีความเป็นไทย แล้วก็ที่สยามเซ็นเตอร์เนี่ยก็มีแบบทั้งสินค้ามีอาหารอะไรที่มีความเป็นไทยทุกคนสามารถมาที่เนี่ยมาเที่ยวกับครอบครัวในวันคริสต์มาสได้เลย
เขาจัดยาวถึง
ครับผมซึ่งที่นี่จัดยาวถึงวันไหนนะคุณ
ครับ
11 มกราครับผมคือทุกคนสามารถมาเดินได้
เพลงฝาก
โอเคค่ะให้พี่เก่งฝากด้วยอีกคนพี่เตอร์เขาฝาก
อ่า
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ The Magical Celebration 2026 at สยามเซ็นเตอร์นะครับ ที่นี่รวบรวมนะครับของความเป็นไทยไว้ที่นี่หมดแล้วนะครับ มีทั้งต้นคริสต์มาสที่มีความเป็น modern นะครับ รวมถึงร้านค้าสรรพสินค้ารวมถึง art ด้วยนะครับ ก็มาที่นี่จบครบที่เดียวฮะ
แต่ว่าเมื่อกี้มีโชว์เพลงด้วย
ครับ
ครับ
เติ้ลร้องเพลงให้ใครหรือเปล่าคะ
ร้องเพลงให้ทุกคน
ทุกคน
ใช
เออ่
แบบว่าอยากร้องเพลงแบบชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับทุกคนแต่ว่าเนื้อเพลงมันเป็นเธอไง
อ่า
เธอ
เปลี่ยนไม่ได
คืออยากจะเปลี่ยนเป็นทุกคน
้ ใจเปลี่ยนเป็นทุกคนแหละเพราะว่าแบบคริสต์มาสเราก็อยากส่งความสุขให้ทุกคนอะไรเงี้ยเออ
เออ
ได้บอกน้องไหมคะว่าวันนี้จะร้องเพลง
ไม่ได้บอกครับใช่ไม่ได้บอกเขาคงคิดว่าร้องเวทมนต์
อ่า
ตอนนี้ร้องเพลงนี้
คิดว่าพอน้องเขาฟังแล้วเขาจะนึกถึงตัวเองไหม
ก็อันนี้แล้วแต่น้องเขาจะคิดเออใช่เขาอาจจะคิดถึงตัวเองก็ได้เขาอาจจะคิดว่าเราร้องด้วยกันก็ได้
แต่หลายๆคนคิด
ล่ะครับ <laughs> ครับผม
อ่ะเราพี่เก่งอะค่ะโอเค
อ่าอ่า
ครับ
ที่เตรียมมา
เออทางพ่อครูล่ะ
ค่ะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงเมื่อกี้โชว์
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยากให้ทุกคนได้ฟังไงเป็นเพลงแบบช้าๆน่าจะเข้ากับธีมคริสต์มาสครับแล้วก็มีความเป็นไทยเพราะว่าเนื้อร้องรวมถึงแบบ
อืม
mood and tone เป็น OST ที่บ่งบอกความเป็นไทยได้ดีมากๆก็เลยอยากให้ทุกคนได้ฟังได้รู้จัก
อืม ใช่ ครับ
อ่าฮะอ่ะเราสองคนเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเนาะ
ฮะ
เป็นไงบ้างคะที่ญี่ปุ่นอ่ะพี่เก่งก่อนเลย
ครับ ครับ
ที่ญี่ปุ่นค่ะเป็นไงบ้าง
อากาศหนาวฮะ
อ่า
อากาศหนาวสนุกอาหารอร่อยครับ
ยังหนาวอีกเหรอ
อากาศหนาวหนาว
หมายถึงว่าเราอยู่กันแบบมีคนไปเยอะแยะยังหนาว
ตัวติดกันตลอดเวลา
ครับ มัน
เนอะ
ก็ยังหนาวอยู่
อ่า
หนาวกายแต่หนาวใจไหมคะ
ฮะ อะไรนะครับ
หนาวกายแล้วหนาวใจไหม
หนาวกายแล้วหนาวใจไหม
ครับ
หนาวใจ
อะไรของมึง
อาจจะยัง
อาจจะยัง
อ่ายังไงคะยังไงคะยังไงคะ
แต่หนาวกาย
ก็อาจจะยัง
ก็อาจจะยัง เพราะว่าอุ่นทั้งกายอุ่นทั้งใจ
เออสักที
เออได้
กว่าจะคม
ก่อน
ก็อาจจะ
มันงมอยู่มันพยายามงมอยู่
เออมันงอมอยู่มันงอมอยู่
แต่ได้ข่าวว่าคุณฮอตอยู่นะอยู่ที่นู่นได้ข่าวว่าพี่เก่งฮอตอยู่ที่นู่น
อุ้ยจริงจริง
ครับ
ยังไงซิ
ผมเห็นอยู่
ไม่มันเรื่องบังเอิญนะฮะ
อ่า
เป็นเรื่องบังเอิญใครๆก็สามารถแบบมีทุกคนแบบมา interact กับเราได้
เออ
ผมเจอพี่เติ้ลผมยังทักเลยถูกไหม
เอา มันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ยังไงเขาฮอตยังไงคะพี่เติ้ล
เออ
อุ้ยเขาแต่งตัวดีทุกวันแหละเขาแบบโอ้เขาสไตล์เขาดีผมเห็นแล้วแบบโอ้โหคุณแต่งตัวทุกวันเลยนะคือผมไม่
เขามีคนออกแบบเตรียมเสื้อผ้าให้หรือเปล่า
อาจจะหรือเปล่าเขา matching กันด้วยแหละแบบแต่งแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมวันนี้มันดูมาคู่กันจังอะไรเงี้ย
เอาจริงเหรอเขา
ใช่
เป็นชุดคู่เลย
มาจะไม่ยังชุดคู่ขนาดนั้นแต่ไปในทิศทางเดียวกันเป็นแบบเป็น
อ่า
feel แบบ winter แล้วแบบโทนสีอะไรเออคล้ายๆกันอะไรเงี้ย
Winter
เออแล้วคู่เราสู้คู่เขาได้ไหมอ่ะ
แหมคู่เขานะไปกันอยู่สองคน
เออยังไงซิยังไงซิ
ไปเดินกันอยู่สองคนมาอีกทีคือของเต็มพะรุงพะรังหมดแล้ว
ไม่คือเราบางทีเราก็กลัวว่าเราไปช้อปปิ้งอ่ะแล้วคนอื่นจะรอเพราะจริงๆอ่ะเราไปกันหลายคนมากแต่ว่าพอไปกันแบบ7-8 คนอย่างเงี้ยแล้วแบบเดี๋ยวเขาก็รออีกเราเข้า shop นี้เราเข้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขารออะไรเงี้ยก็เลยแยกแยกแยกกันก็ได้เดี๋ยวค่อยเจอกัน
อ่า ก็ไปอยู่สองคนดีกว่า
มันไม่ดีกว่าหรอครับแต่ว่า
อยู่คนเดียวดีกว่าเหรอ
แต่ว่าไปสองคนมันเร็วกว่าเหรอ
<laughs> เหรอเหรอแต่มันก็ดีกว่าคนเดียว
อ่าแล้วทางนู้นนะคะทางนู้น
ครับผม ครับผม
ครับ
คือน้องปิงเขาเป็นคนแบบว่าเตรียมชุดให้ของเลยไหมว่าแบบเอออยากให้พี่เก่ง อย่างแบบนี้อะไรเงี้ย
ไม่มันไม่ได้แบบขนาดนั้นนะฮะก็มีถามน้องฮะว่าแบบอันนี้แบบเข้าไหมอะไรแบบเนี้ยฮะพอพักหลังมาเก่งรู้สึกว่าเก่งอยากแบบปรับลุคตัวเองให้ตัวเองแบบดูดีขึ้นอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาแบบ taste ดีไง
เออ
ประเด็นอ่ะเขา taste ดี เขาก็แบบเขาชอบแบบดูแบบพวกหนุ่มตรงหนุ่มตี๋อะไรแบบเนี้ย
<laughs>
แล้วก็แบบเขา taste ดีไง
แล้วคุณไม่ใช่เหรอคุณไม่ใช่เหรอ
ฮะ ผม
คุณไม่ใช่หนุ่มตีเหรอโอ้ย
หนุ่มไทยบ้าง
ระดับคุณ
ใช่
อ๋อเหรอ
ฮะแซวแซวแซวเขาเป็นคน taste ดีฮะแล้วก็เลยปรึกษากันว่าเอ้ยอันนี้โอเค
อ่า
อ่ะแล้วนอกจากเตรียมเสื้อผ้าแล้วแบบมี
ไหม
feel แบบมียาสีฟันมีไหม
ไปถึงยังไงนะฮะ
มี feel เตรียมของให้
หมายถึงว่า น้องอาจจะแบบว่าเตรียม
ฮะ
เออดูแล
ของใช้ส่วนตัวให้ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แบบว่าไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เตรียมเตรียมอาจจะยังแต่ไปซื้อด้วยกันเนี่ยมีบ้างฮะ
เออ
อันนี้บอกเฉยๆ
ครับ
บอกเฉยๆบอก
ปวดฮะ
อ้วน
โอ้โหเป็นคนตรงๆนะ
คุณมีเรื่องจะอวดไหมคะ พวกเราสู้เขาได้ไหมคะ จะอวดไหมพี่เติ้ล
ผมไม่ค่อยมีอะไรเลยจริงไม่มีทริปนี้คือใช้ชีวิตปกติแหละครับ
เพราะว่าเราไม่ค่อยหลุดไง
ฮะ
ถ้าอีกคนมาเขาจะพูดแล้ว
หรออาจจะแต่ผมก็ปกติ
แต่ว่าคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าชุดตาข่ายเป็นยังไงพี่เติ้ลรู้ยังชุดตาข่าย
ยังค่อยยังจากวันนั้นผมก็ยังไม่ได้ไปดูผมก็รอถึงวันจริงก่อนว่าจะเป็นยังไง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าชุดมามีตาข่ายไม่มีเสื้อกล้ามอันนี้ได้ไม่มีเสื้อคลุมอันนี้ได้
อันนี้อาจจะยังมันอาจจะนี่หรือเปล่ามันอาจจะดูโป๊เกินไปแบบว่ามาเจอพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้แค่ไหนคะได้แค่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวผมขอดูชุดก่อนแล้วกัน
แหมดูเครียดนะคุณเครียดนะ
ถ้าไม่ ได้เครียด ไม่ได้เครียดเลยครับ
อ่าพี่เก่งเห็นวันนั้นที่
ครับ
น้ำปิงเขาบอกว่าอะไรนะ อะไรกลับมาได้ไหม บางนาอะไรอย่างเงี้ยได้ดูคลิปไหมคะที่เขาบอกว่าเขาโสด
ครับ
เขาได้ดูคลิปไหม
เขาพูดว่าโสดเหรอฮะ
<laughs> วิแล้วคุณอะไรอะคุณดู
จริงเหรอเขาแบบ
หลานคุณนะหลานคุณบอกว่าน้ำปิงบอกว่าโสด
ฮ
หลัง
หลานคุณน่ะ
ะ หลานผม
เฟิร์สวันอ่ะ
เฟิร์สวันเป็นคนพูดเหรอฮะ
ใช่เขาบอกเขาก็เรียกคุณว่าลุง เขาเรียกพี่เอกว่าลุง
เฟิร์สวันพูดเนี่ยอาจจะต้องกลั่นกรองหน่อย ถามพี่เตอร์ได้อาจจะ100อาจจะแบบ
<laughs>
หารเหลือสัก50
เขาพูดไปเรื่อยหรือเปล่า
เออ
อุ้ย
แต่ผมได้ยินนะผมแอบได้ยินเหมือนกัน
ไม่ถึงว่าได้ยินจากปากน้ำปิงเหรอพี่
ว่ามา ว่า โสดใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ต้องถามน้ำปิงเอง
อันนี้เขาพูดพี่เติ้ลก็อาจจะกลั่นกรองหน่อยเหลือสัก50
<laughs>
ก็คือไม่เชื่อว่าเขาพูดว่าโสดไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
เรือ
ไม่เชื่อเลยมั่นใจมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นคือเขาไม่โสด
ผมก็เดาไม่ออกไงว่าสถานะเขาคือ ยังไงเออ
แล้วสถานะเรา
ฮะ
สถานะเรา
สถานะผมก็เดาไม่ออกเหมือนกัน
<laughs> เดากันไม่ออก
แต่เฟิร์นไม่ได้มาบอกอะไรเขาอุตส่าห์ฝากคลิปถึงคุณนะ ว่าแบบโสดว่าแบบน้องพูดว่าโสดอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
นี่เติ้ลเป็นพยาน
ครับผม ไม่รู้คุณไปหาดูเองผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แท็กมาให้ดูหน่อยนะฮะ
ไปหาดูเอง
แต่ confirm ว่าน้องไม่น่าพูดใช่ไหม
ไม่น่าพูดนะน้อง
เดี๋ยวลุงไปแชร์กับเรา
ส่วนมากน้องก็พูดแต่เรื่องของกิน
อ่า
น้อง น้องเพิ่ง 2.5 ขวบอยู่เลย
เออ
จะมาพูดเรื่องทรงเรื่องโสดเนี่ยเก่งว่าไม่จริง ใช่
แต่เขาบอกว่าเขาฝากความหวังไว้ที่พี่เก่งวันนี้เนาะ
ครับ
เขาฝากความหวังไว้ที่พี่เก่งว่าวันนี้พี่เก่งอาจจะแบบว่าสามารถบอกได้เรื่องแบบคอนเสิร์ตว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้าง
อ่า <laughs> พี่เติ้ลพูดดีกว่า
<laughs>
คอนเสิร์ต
คุณรู้ไหมคะว่าการออกงานคู่กันของคุณสองคนวันนี้เป็นที่จับตามาก
ครับ
ผมก็แอบเห็นมาบ้างแต่ว่าเอาจริงๆไม่ได้อะไรจากเราสองคนหรอกครับ
จริงเหรอ
แล้วขอถามหน่อยว่าจริงๆวันนี้คือเก่งเติ้ลหรือว่าเติ้ลเก่งเพราะว่าเขาเถียงกันอยู่
เมื่อกี้คุณดีเนี่ยเขา
เก่งน้ำปิงเติ้ลเฟิร์สวันนะ
ถูกต้อง
เก่งปิงเต้นคนวัน
ตกลงวันนี้พี่เก่งจะสามารถ spoil อะไรให้กับทุกคนได้บ้าง
spoil อะไรให้ทุกคนได้บ้าง ก็ จริงๆรอติดตามแล้วกันครับฝากทุกคนรอติดตามแล้วกันแต่เก่งเชื่อว่ามีโชว์พิเศษเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนฮะเพราะว่าเราเต็มที่แน่นอน
นี่ นี่
เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกของเขมจิราด้วย
แต่เห็นเขาบอกว่าแบบเหมือนมีธีมออกมาแล้วธีมคอนเสิร์ตออกมาแล้วมันเป็นยังไง
ครับ
ครับผม
ครับ
บ้างคะ
Golden Time The Golden Time Concert
ครับ The Golden Time
ครับ
ดูแบบว่า
ครับผม
ก็ ครับ
ยังไงสิพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนเนี้ย
มันคือช่วงเวลา ตรงตัวเลยฮะตรงความหมายเลย ช่วงเวลาที่แบบเป็น
Golden
timing เนาะเป็น
ใช่ใช่
golden ของพวกเราและรวมถึงพี่ๆคนดูด้วยฮะ
อืมอืม อืม
ก็รู้สึกว่าการที่เขมจิราเกิดขึ้นเนี่ยมันคือ golden time อย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนแบบเข้ามารู้จักพวกเราทุกคนเข้ามารับความสุข
อืมอืม
มาเสพสิ่งดีๆ มาเห็นถึงความทุ่มเทของเราที่แบบ เราพยายามผลิตผลงานที่ดีออกมา
พอเป็น Impact แล้วอะไรเงี้ยค่ะพี่เก่งแบบตื่นเต้นหรือแบบว่ากังวลอะไรไหม
ครับ ตื่นเต้นฮะ
เป็นยังไงบ้าง
เก่งยังจำความรู้สึกแรกที่ขึ้น Impact ได้อยู่เลย ตอนนี้แบบเป็น น้องๆแบบเจนใหม่มาอะไรแบบเนี้ย
อืม
คนแบบเยอะมากเสียงแบบอื้ออึงมองแทบไม่เห็นคนเลย
อืม
เพราะว่ามันเยอะมากมันไกลมากนะก็ จะทำออกมาให้ดีที่สุดนะฝากทุกคนรอติดตามด้วย
แล้วเรากดดันไหมอ่ะเพราะว่าทางนี้เขาบอกเขากดดันเพราะมันเป็นอิมแพคกลัวว่า จะหมดไม่หมด
เออใช่
ทางเตอร์เขากดดันคนเก่ง
เป็นไงบ้างคะกดดันไหมคะ
ครับเก่งเหรอเก่งกดดันนิดนึงนะแต่รับรองว่าไม่ยอมแพ้แน่นอนนะฮะใช่เราทำออกมาให้เต็มที่แน่นอนครับ
พี่เก่งเมื่อวานนี้เปิดตัวดีว่าเราลีเนาะเขาบอกแล้วว่าคุณเป็นแบบว่านักร้องเกาหลี
เออ
ครับ
เออยังไงบ้างคะ
แน่นอนนะฮะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเรา main dance
เป็นไรเป็นแดน
เป็นแดน
main dance
แดน
ยังไงคะ
ก็ฝากทุกคนรอติดตามแล้วกันนะ คือถ้าพูดไปเดี๋ยวพี่เติ้ลจะ
โทรหา
ได้เล็กมาละว่าเก่งไปพูดอะไรวันนี้อะไรแบบเนี้ยฮะก็รอติดตามแต่เป็นอีกหนึ่ง character ที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามครับท้าทายกับเก่งมากเพราะว่ามันเป็นช่วง timing ระหว่างพ่อครูกับอเล็กเหมือนกันนะฮะใช่ก็รับรองว่าเรื่องนี้ก็สุดเหมือนกันทำแทบทุกอย่างเลย
ก็คือจะได้เห็นเก่งแบบว่าเป็นโอป้าเลย
ก็ตามภาพ <laughs> ตามภาพเลยฮะ
วันนี้ดู safe นะวันนี้
ดู safe ดู safe
คุณแบบว่าติวมาดีเหรอ
อาจจะโดนกำชับมาผมคิดว่า
อ่า
หรือว่าโดนเติ้ลหยิกหลังอยู่ป่ะ
ไม่มีไม่มีผมล้วงกระเป๋า
อ๋อ
ล้วงกระเป๋า
งั้นน่าจะเป็นพี่เติ้ลน่าจะเป็นพี่เติ้ล
ครับ
เออสามารถพูดอะไรได้บ้าง
ครับว่า
เออ
จริงๆก็ช่วงนี้มันก็คือช่วงที่แบบเราก็กำลังคุยกันหลังบ้านแหละครับว่าธีมที่เราได้มาเนี่ยเราจะแต่ละคนอยากมี part ไหน part ไหนอะไรเงี้ยใช่ครับกำลังคุยกัน
ได้เห็นเขามีแบบพูดกันว่าเหมือนจะมีสลับคู่วันนี้เหมือนเป็นการเปิดตัวในไหมว่าเราจะสลับ
เหมือนจะมีโชว์แบบ
จริงๆจริงๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมว่าในคอนเสิร์ตอ่ะจริงอาจจะเห็นเติ้ลโชว์กับเก่งเติ้ลโชว์กับน้ำปิงหรือน้ำปิงโชว์กับเฟิร์สวันอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
เป็นไปได้หมดเนาะ เออ ครับ
รู้สึกว่ามันสลับ
แล้วอย่างที่บอกว่าเตรียมมัน100เต็มเท่าไหร่อ่ะที่เราบอกว่าคุยกัน 100เต็มเท่าไหร่มันไปถึงเท่าไหร่ละ
อะไรนะ คุย
ให้คะแนนเท่าไหร่กับการเตรียมตัวของตัวเอง
หมายถึงเตรียมตัวเหรอตอนนี้คือกำลังวางคิวซ้อมกันนะครับแบบอะไรงานไหนที่เราแบบบางงานที่เราก็บอกบางไหนบางงานก็แบบเคลียร์ได้ก็เคลียร์ให้ก่อนอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้เราซ้อมคอนเสิร์ตนี้ให้เต็มที่เพราะว่ามั่น17
ใช่ ครับ ใช
มกราด้วยแล้วเราก็คืออยากทำโชว์ออกมาทุกโชว์ให้ดีที่สุดแหละครับเพราะว่ามัน Impact ด้วยแล้วมันเป็นคอนเสิร์ตแรกของเขมจิราด้วยไงก็อยากทำให้ทุกคนแบบประทับใจ ครับผม
อย่างนี้เวลามันก็กระชั้นชิดเหลือน้อยขึ้นทุกทีเราเหมือนกันเนอะ
อ่ะสุดท้าย
ใช่
อย่างนี้เรา
ใช่
คือตอนนี้เท่ากับว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะที่คุยกันมา
เว้ย
พอบอกได้ไหมคะ
เออพอบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
เปอร์เซ็นต์อาจจะยังไม่รู้ตอนนี้ต้องรอพี่ท็อป
เออ
พูดดีกว่า
รออัปเดตแล้วกัน
รออัปเดต
อันนั้นแฟนๆอาจจะเป็นกังวลเรื่องแบบกดบัตรเนอะลองแบบว่าฝากให้กำลังใจแฟนๆกดบัตรหน่อยละกัน
ครับ ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับก็ ฝากเขมจิราเดอะคอนเสิร์ตด้วยนะครับฝากพี่ๆมากดบัตรกันเยอะๆนะครับผม่
ครับ ใช
ใช่
คืออยากให้ทุกคนแบบกดบัตรเยอะๆจริงๆช่วยกันกด่
ใช
มาดูเถอะคอนเสิร์ตเขมจิราอยากให้ทุกคนมา
ค่ะ ค่ะสุดท้ายเนอะฝากถึงแบบว่าน้องปิงกับโฟร์ทวันหน่อยละกันว่า
โอเคค่ะ
ครับ
จะส่งกำลังใจให้ยังไง
ฝากถึงน้ำปิงกับเฟิร์สวันให้ฝากอะไรถึงเขาดีครับ
ถ้าอยากฝากอะไรถึงเขาล่ะ วันนี้ไม่มีเขาอยู่ข้างๆเลย
ฝากความคิดถึงไหม
โอ้โห
เออ
อันนี้คุณเลยฝากความคิดถึงอ่ะ
เออ
อ่ะ
ไม่แต่วันนี้เราเพิ่งเจอกันมา
วันนี้เพิ่งเจอกันมาฮะเพิ่งแยกกันมา
เจอกันมาสิ แยกกันมา
อ๋อแสดงว่าได้กำลังใจมาแล้ว
ครับ
ใช่ครับผมก็ เดี๋ยวคริสต์มาสเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ครับผม
ครับผม
คุณฝากที่คุณฝากอะไร
อ่า เดี๋ยวเจอกันนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตแบบ